โอ้โหเคยเจอปัญหากันหรือเปล่าฮะแบบนี้ฮะ นี่ ตีนตุ๊กแกที่ใช้ในสายรัดห้ามเลือดนะในห้องผ่าตัดเนี่ย เวลาใช้หลังจากใช้ก็จะมี พวกเศษ สำลีนะเศษสำลีติดอยู่นะ ถือว่ามีปัญหาสำหรับการใช้งานเลยเนี่ยเราจะหยิบออกนี้ก็ลำบากอ่ะเดี๋ยวไปดูเทคนิคดีๆจากพี่สาโรจน์ฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
หยิบหายยังจะได้หายใจทีกั้นหายใจมานานแล้ว
ครับผมมาดูเทคนิคของการ แกะสำลีนะสำลีที่ติดกับ ตีนตุ๊กแกที่ของ ทูนิเก้นะเนี่ย เห็นไหมฮะ
ตัดเสียงออกให้หมดเลย
เป็นไงฮะสุดยอดเลยฮะเนี่ย ถือว่าเด็ดเลย เห็นไหมฮะ คือปกติถ้าเราไม่ได้แกะเนี่ยมันจะมีสำลีติดอยู่ตามเนี่ยตีนตุ๊กแกไปหมดเลยเนี่ย นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆของพี่สาโรจน์นะ
อ้าวชิบหายแล้วมีชื่อด้วย
สุดยอดแล้วนะ
มีชื่ออีก อ่ะจบจบ
ที่ไหนมีปัญหาก็เนี่ย ติดต่อได้นะเนี่ย ว่างงานก็จะไปทำให้เนี่ย แต่ช่วงนี้ยังไม่ว่างฮะ เนี่ยเป็นไงฮะสะอาด เนี่ย คือปกติเรานั่งใช้เล็บหยิกเอาใช่ไหมมันก็โอ้โหลำบาก แล้วก็ไม่สะอาดด้วยนะแต่ใช้ปัตเตอร์นี่ถือว่าเด็ดเลย นะ
อ้าววรยาเสร็จแล้ววรยา
พิสูจน์กันหน่อยฮะหลังจากที่พี่สาโรจน์เขา ใช้ปัตเตอร์เหนียวนะในการ ดึงเอาสำลีที่เกาะกับตัวตีนตุ๊กแกออกนะถือว่า สะอาด เกือบ 100% นะถือว่าโอเคเลยฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นเทคนิคดีๆมาฝากกันนะฮะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ